สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด เที่ยงตรงครับนำข่าวมาบอกผู้สูงอายุครับ ผู้สูงอายุ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้รับเงินช่วยเพื่อการยังชีพผู้สูงอายุปี สองห้าหกเจ็ด แต่ได้ไม่เท่ากันนะครับ ได้ตั้งแต่ร้อยบาทไปจนถึงเก้าร้อยบาทตามเงื่อนไขจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์เป็นหลักนะครับส่วนคนที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ก็สามารถโอนได้แต่ต้องฟังเงื่อนไขทั้งหมดนี้ดูรายละเอียดในคลิปนะครับโอนวันไหนครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากเพจไทยคู่ฟ้าเพจรัฐบาลครับจะแนบลิงก์ข่าวเพจไทยคู่ฟ้าไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับคณะกรรมการกองทุนผู้สูงอายุนะครับอนุมัติ จ่ายให้ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ จ่ายเงินของปี สองห้าหกเจ็ด นี่จะให้เก้าเดือนเดือนละร้อยนะครับตั้งแต่มกราหกเจ็ดได้หนึ่งร้อยไปจนถึงเดือนกันยายนหกเจ็ดนี่ จะได้เดือนละร้อยรวมทั้งสิ้นเก้าร้อย แบ่งจ่ายสามครั้งครั้งแรกมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับ วิธีการจ่ายครับสำหรับผู้สูงอายุรายใดนะครับที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและเคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบางท่านเคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัด ไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เงินก็จะเข้าช่องทางนี้นะครับ ส่วนใครไม่ได้ทำข้อที่หนึ่ง แต่เป็นคนได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักเอาไว้แล้ว เงินก็จะเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ สำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนะครับทุกสาขาในวันเวลาทำการของธนาคารกรุงไทยนะครับ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินนี้นะครับสำหรับคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วแต่ยังไม่ยืนยันตัวตนต้องยืนยันตัวตนนะครับจึงจะได้เงินนะครับ สำหรับ ผู้ ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ที่ไม่สามารถไปผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักที่ธนาคารได้นะครับ อันนี้ท่านถ้าท่านยังไม่เคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น หรือยังไม่เคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น สามารถทำหนังสือยินยอมส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดได้นะครับโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์ม ได้ที่เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ เดี๋ยวเราจะแนบแบบฟอร์มไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ใต้ข่าวของเพจไทยคู่ฟ้า ข่าวของเพจไทยคู่ฟ้าจะเป็นลิงก์จะเป็นลิงก์ที่หนึ่ง แบบฟอร์มยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นจะเป็นลิงก์ที่สอง แบบฟอร์มหนังสือ ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นจะเป็นลิงก์ที่สามนะครับซึ่งวิธีดาวน์โหลดก็ให้ ให้เอาไปให้ร้านคอมพิวเตอร์ดาวดาวน์โหลดให้แล้วก็ให้เขาพิมพ์พิมพ์ใส่กระดาษออกมาให้เรา เราค่อยเอามา ทำหนังสือยินยอมนั้นส่งไปสำนักงานคลังจังหวัด นะครับ จึงจะได้เงินนะครับในกรณีที่ไม่สามารถไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้นะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมบัญชีกลางนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะครับ ทีนี้มาดูครับใครได้น้อยได้มากใครได้ไม่ครบ ซึ่งเงินนี้เขาจะโอน ครั้งแรกเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ครั้งสองเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครั้งสามเดือนกันยายนสองห้าหกเจ็ดก็จะมีคนได้เต็มเก้าร้อยได้น้อยกว่านั้น ไปตามลำดับเพราะ เขาจะจ่ายให้คนที่ ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วนะครับใครได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อยู่แล้วก่อนเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดนี่จะได้เต็ม ใครเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนี่ ก็จะ ได้แปดร้อยทำนองนี้นะครับ ใครเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนมีนาคมเป็นต้นไปก็เหลือเจ็ดร้อยทำนองนี้ ก็ไล่ไปเรื่อยจนเหลือ คนที่เริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนกันยายนหกเจ็ดเป็นเดือนแรกเนี่ยก็จะเหลือร้อยเดียวได้ร้อยเดียวนะครับซึ่งเขาจะจ่ายสามครั้ง ซึ่งวันจ่ายก็คือเดี๋ยวอธิบายต่อไปนะครับ แต่แต่ในนี้กรมบัญชีกลางเขาอธิบายตามมาเดือนปีเกิดนะครับ ก็คือใครที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดเขาบอกว่าจะได้เดือนละร้อยนี่ ของเดือนมกราคมหกเจ็ดถึงเดือนกันยายนหกเจ็ดเลยนี่ได้ครบเก้าร้อยเต็มเกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ได้เดือนละร้อยมกราคมหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดเลยได้เก้าร้อยเลยโดยเขาแบ่งโอนสามครั้งเดือนมีนาคมโอนสามร้อยเดือนมิถุนายนโอนสามร้อยเดือนกันยายนโอนสามร้อยนะครับ ส่วนผู้เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดจะได้แปดร้อยครับ ไม่ได้เดือนมกราเพราะเดือนมกรายังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะได้ เดือนละร้อยของเดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดนะครับโอนมีนาคมหกเจ็ดเนี่ยจะได้สองร้อย โอนมิถุนายนหกเจ็ดได้สามร้อย โอน กันยายนหกเจ็ดได้สามร้อยรวมจะได้แปดร้อยนะครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ด จะได้เดือนร้อยมีนาถึงกันยารวมเจ็ดร้อยโอนงวดแรกมีนาได้หนึ่งร้อยนะครับโอนงวดสองมิถุนายนหกเจ็ดได้สามร้อยโอนงวดสามกันยายนหกเจ็ดได้สามร้อยนะครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมีนาหนึ่งมีนาถึงสามสิบมีนาสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับจะได้เดือนละร้อยเมษายนถึงกันยายนรวมหกร้อยโอนเดือนมีนาเนี่ยยังไม่ได้รับโอนนะครับ จะได้รับโอนในเดือนมิถุนายนสามร้อยงวดสองนะครับ โอนงวดสามเดือนกันยายนอีกสามร้อยรวมหกร้อยนะครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเมษายนสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับจะได้เดือนละร้อยของเดือนพฤษภาหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดนะครับโอนมีนายังไม่ได้รับโอนนะครับ โอน เดือนมิถุนาได้สองร้อย โอนเดือนกันยายนได้สามร้อยรวมจะได้ห้าร้อยนะครับ ผู้เกิด หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์เจ็ด จะได้เดือนละร้อยของเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน รวมสี่เดือนก็สี่ร้อยเริ่มโอนงวดสองมิถุนายนได้หนึ่งร้อยครับ โอนงวดสามกันยายนได้สามร้อยนะครับ ผู้เกิดหนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนสองห้าศูนย์เจ็ดจะได้เดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาสามเดือนนะครับจะไปโอนในเดือนกันยายนสามร้อยนะครับ ผู้เกิดหนึ่งถึงสามสิบกรกฎาคมสองห้าศูนย์เจ็ด จะได้เดือนละร้อยสองเดือนครับได้เดือนของเดือนสิงหาหนึ่งร้อยของเดือนกันยายนหนึ่งร้อยนะครับก็ไปโอนเดือนกันยายน สองร้อยนะครับผู้เกิดหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ดจะได้ของเดือนกันยายนหนึ่งร้อยเดือนเดียว โอนในเดือนกันยายนครับโอนหนึ่งร้อย ในนี้เขาอธิบายตามวันเดือนปีเกิดแต่ความจริงแล้วก็คือ เขาจะให้เดือนละร้อยในเดือนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วเดือนใดที่ยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ยังไม่ได้รับก็จึงมีคนได้เก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อยไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยตามที่อธิบายมาเมื่อกี้นะครับต่อไปไปดูวันโอนครับ วันที่โอน วันที่โอนครับ เดือนมีนาคมโอนสามวันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เดือนมิถุนายนโอนสามวันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เดือนกันยายนโอนสามวันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับซึ่ง คนที่จะได้รับโอนวันที่สิบเอ็ด ก็คือคนที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับ แล้วก็คนที่จะได้รับโอนวันที่สิบสองมีนาคมหกเจ็ดคือคนเกิดระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็คนที่จะได้รับโอนวันที่สิบสามมีนาคมหกเจ็ดคือคนเกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดครับ ต่อไปครับการโอนในเดือน มิถุนายนนะครับ ก็จะโอนสิบเอ็ดมิถุนายน คนเกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับ สิบสองมกราไอ้สิบสองมิถุนายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง สิบสามมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์เจ็ดครับ เดือนกันยายนครับโอนสามวันสิบเอ็ดกันยายนโอนให้ผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้า สิบสองกันยายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง สิบสามกันยายน โอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ดครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของเงินช่วยเพื่อการยังชีพผู้สูงอายุปีสองห้าหกเจ็ดครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปนี้ครับแล้วรอรับเงินตามที่อธิบายมาให้ฟังนี้ครับสวัสดีครับ